ระดับคนที่ซื้อนาฬิการาคาเท่าตึกจะใส่นาฬิกาเรือนเดียวได้ยังไง คนที่ซื้อนาฬิการะดับนี้ก็คือแบมแบมนั่นเองครับ ในงานเปิดตัว Jacob & Co Boutique ที่สิงคโปร์แบรนด์จิวเวลรี่และนาฬิกาหรูระดับโลกเรียกได้ว่างานนี้เป็นงานที่แสบตามากครับ เพราะจิวเวลรี่และนาฬิกาแต่ละชิ้นกระแทกตาสู้กับแสงแฟลชในงานเลย และแบมแบม GOT7 ก็ถูกเชิญมาในฐานะ Friend of Brand ของ Jacob & Co ครับ และตัวแบมแบมเองก็เรียกได้ว่าเป็นลูกรักของจาคอบอาราโบเจ้าของแบรนด์ Jacob & Co เลยครับ เพราะจิวเวลรี่และนาฬิกาของแบมแบมจาคอบอาราโบก็มักจะสวมใส่ให้แบมแบมด้วยตัวเองครับ ในคืนนั้นแบมแบมก็มาในลุค all black สุดเท่ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น แล้วก็มีจิวเวลรี่สุดอลังการอีกหลายชิ้นครับ มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ขอเริ่มที่นาฬิกาก่อนเลยนะครับ ซึ่งในงานนี้แบมแบมก็ไม่ได้ใส่นาฬิกามาแค่เรือนเดียว แต่ใส่มาถึง 2 เรือน ซึ่งก็เป็นแบรนด์ Jacob & Co ทั้ง 2 เรือนครับ โดยเรือนแรกเป็น Casino Tourbillon Baguette ผลิตมาแค่ 72 เรือนเท่านั้น มีกลไก tourbillon กลไกที่ออกแบบมาเพื่อลดความคลาดเคลื่อนของเวลา ซึ่งเกิดจากแรงโน้มถ่วงของโลกครับ และกลไกนี้ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของนาฬิกาหรูอีกด้วย ตรงหน้าปัดของนาฬิกาก็มีประดับเพชรทรงบาเกต 96 เม็ด น้ำหนักราวๆ 3.51 กะรัต แล้วก็พลอย tsavorite 12 เม็ด น้ำหนักราว 0.69 กะรัต นาฬิกาเรือนนี้มูลค่าถึง 13 ล้านบาทเลยทีเดียวครับ เรือนที่ 2 Astronomia Regulator Green เรือนนี้ผลิตมาแค่ 99 เรือน ความพิเศษของเรือนนี้อยู่ตรงที่มีกลไกหมุน 3 มิติเหมือนกับการเคลื่อนไหวของดวงดาว ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบเชิงสถาปัตยกรรม ที่ทำให้นาฬิกาเรือนนี้ไม่ใช่แค่บอกเวลา แต่เป็นการสร้างประสบการณ์ที่เหนือชั้นและไม่เหมือนใครครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็ราวๆ10 ล้านบาท 2 เรือนนี้รวมกันก็ 20 กว่าล้านแล้วครับ สามารถซื้อตึกบางตึกได้เลย ถัดมามาดูจิวเวลรี่กันบ้าง จาคอบอาราโบก็ได้สวมใส่สร้อยเพชรของทางแบรนด์ให้กับแบมแบม ซึ่งสร้อยคอก็จะเป็นเซตเข้ากับต่างหูที่แบมแบมใส่มา สวยมากๆครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีแหวนของแบมแบม เป็นแหวน Champion Ring ของแบมแบมครับ โดยลุคของแบมแบมทั้งหมดนี้ก็ออกมาสวยหรูอลังการ แต่ก็ยังสะท้อนความเป็นตัวตนของแบมแบมออกมาได้อย่างดี ทั้งนาฬิกาและจิวเวลรี่ที่แบมแบมสวมใส่นั้นก็มาจากแบรนด์ Jacob & Co และแต่ละชิ้นงานก็ทำสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ให้ออกมาเป็นจริงครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Sparkest Gems ไว้ด้วยนะครับ